สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีก่อไฟนะครับผม สิ่งที่ต้อง มีอันดับแรกก็คือนะครับนี่ครับไฟแช็กนะครับผมตามทุ่งนา แล้วก็เศษไม้นะครับเศษแห้งนะครับเมื่อเราจะเอามาเป็น เชื้อเพลิงในการล่อให้ติดนะครับแล้วก็อันนี้สำคัญนะครับ แถวบ้านผมเขาเรียกว่าขี้กระบองครับผมมันเป็น เศษไม้ผุที่เขาเอามา ใส่น้ำมันยางตามต้นไม้นะครับเป็น วิถีชาวบ้านมาตั้งแต่โบราณนะครับมันจะเป็นคล้ายๆกับ เราเอา กาบมะพร้าวไปจุ่มกับน้ำมัน แบบประมาณนั้นนะครับ จะติดไฟดีแล้วก็ ถ่านครับผม อ่า ขั้นตอนแรกเลยก็คือวิธีของผมนะ เอาเศษอันนี้มาจัดเรียงนะครับเศษถ่านมาจัดเรียงให้เป็นเป็น ช่องเป็นช่องเหมือนเราเรียนลูกเสือ นะครับ แล้วก็ ลอง พื้นไว้หน่อยนิดนึง แล้วก็เอา เชื้อเพลิงขี้กระบองอะไรเมื่อกี้นี่แหละ มันจะ ลำบากหน่อยนะครับเพราะผมมือหนึ่งถือกล้อง นี่นะครับ แล้วก็ ติดไฟเข้าไป นี่มันจะติด ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไอตัวนี้ จะดีมาก แล้วก็เอาเศษไม้มาใส่ครับ เศษไม้มาใส่ถ้าเราใส่ถ่านเลย บางทีมันก็ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเราจะล่อไฟให้มันติดเศษไม้ให้มันลุกเป็นเปลวก่อนแล้วก็ใส่ถ่านทีหลังนะครับ แต่ถ้าเราหาไอตัว อันนี้ไม่ได้หาไม่ได้จริงๆก็จะเป็นยางรถยนต์เป็นถุงพลาสติกนะครับเอามาพันๆแล้วก็จุด ใส่ ครับ ถ่าน ให้มันเป็นเศษเล็กๆหน่อยจะได้ติดง่ายๆใหญ่เกินไปก็ไม่ติดนะครับ นี่มีควันเริ่มมาแล้ว ก่อไฟต้องมีควันครับผม มีควันถึงจะมีไฟ อ่าเริ่มแล้วครับ ง่ายๆสำหรับ การติดไฟปิ้งย่างครับผม ใส่ถ่านได้ตามต้องการนะครับ ตาม เยอะน้อยก็ใส่ทับๆไป ให้มันอัด แต่ก็ควรจะเหลือช่องอากาศให้มัน เข้าได้บ้างนะครับ เตาแบบนี้เป็นลักษณะเตาที่ ใช้ถ่านก็ได้ใช้ฟืนก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันมีปากรับ ถ้าเป็นฟืนก็จะ เอามาวางตรงนี้ นะครับ ข้างใต้นี้จะเป็นปล่องอากาศเข้านะครับ ถ้าเราต้องการจะพัดก็อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเอาจานนี้นะครับพัดก็พัดข้างใต้นะครับ เห็นไหม ลมมันจะ ลงข้างใต้แล้วก็ ส่องขึ้นบนนะครับ ก็จะติดเร็วขึ้น ติดแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมการสำหรับการก่อไฟนะครับแบบง่ายๆ ฝากติดตามด้วยนะครับผม